nutpinto เขามีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย อย่าลืมเข้าไปกดกันได้นะครับ แค่เปิด Facebook แล้วพิมพ์ nutpintochannel พิมพ์เข้าไปเลย nutpintochannel เท่านี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามเรื่องต่างๆของผมได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ตอบก็ตาม ขอบคุณครับ
nutpinto Channel
สวัสดีครับ พบกับผม nutpinto ใน Stranded Deep คลิปที่ 8 นะครับทุกคน วันนี้เราเกิดขึ้นมาบนท้องทะเลอันกว้างใหญ่ พร้อมกับรอยตะปุ่มตะป่ำที่เกิดขึ้นนะครับครั้งที่แล้วผมตีโพยตีพายไปว่าผมเป็นโรคจริงๆแล้วผมกลับไปย้อนดูคลิปจริงๆก็โดนหอยเม่นแทงนะครับ หอยเม่นใต้ทะเล ทำให้เรากลายเป็นแบบนี้ หิวปลาจัง เดี๋ยวขอล่าฉลามก่อนนะครับแม่ช่วงนี้ขาดวิตามิน ฟันที่ดิ้นเลยฮะเฮ้ยแม่หันหลังอ่ะหันหลังปุ๊บมันจะมา1 2 3แซ่ หันหลังหน่อยไม่ได้เลยนะครับ เราก็ล่อมันด้วยกันหันหลังนี่แหละ เอาไงเอาไงทำมันไม่สนใจแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็มาครับ เอ้ย หันหลังกลับ1 2 3มันต้องมา แม่ เปิดคลิปมาด้วยกันล่าฉลามก่อนเลยนะครับปลาเล็กไหมเอ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไปไหนวะ เมื่อกี้กูยังเห็นแวบๆ ฉลามหายไปแล้วครับอะไรวะเราก็ต้องไปหาวิตามินเพื่อรักษาตัวนะครับเห็นคนบอกว่าต้องใช้กระป๋องวิตามินเพื่อรักษาบาดแผลที่เกิดขึ้นตอนนี้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำอาหารก่อนมีคนบอกว่าให้เอาไม้นะครับมาครับ กับกองไฟมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ปิ้งอาหาร อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองดูไหม เอาไม้โยนลงไป นี่ครับ ไม่ใช่นี่ <laughs> เดี๋ยว ผูกกับเชือก ไฟสปิด นี่ฮะ โอ้ แล้วเราก็สามารถเผาอาหารได้เหรอ ทำไงอ่ะ เดี๋ยวลองดูกันครับนี่ ไม่ต้องมีความยุ่งยากในชีวิตอีกต่อไปนวัตกรรมนี้ทำให้คุณสามารถเผาอาหารได้อย่างรวดเร็ว สุดยอดไปเลยครับย้ายเกาะมาอยู่เกาะนี้แทนดีไหมจะได้ไม่ต้องกลับเกาะเดิม ดูจากเลือดของเรานะครับตอนนี้เราหิวน้ำมากผมคงต้องหาน้ำกินสักหน่อยเอาน้ำมา เด็ดลงมาให้หมดค่อยๆลงนะลูกเดี๋ยวขาหัก มันจะไม่คุ้ม มีคนให้เทคนิคมาบอกว่าให้โยนมะพร้าวขึ้นไปบนอากาศแบบนี้ แล้วตกลงมามันก็จะแตกเหมือนกันครับแม่เกมนี้มันจะสมจริงอะไรขนาดนี้ฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจริงหรือเปล่า ขอดื่มน้ำก่อน เอาละครับ ก็จะลองโยนมันขึ้นไปนะครับบนฟ้า วู้ฮู้ อ้าวไปไหนอะนี่เอาใหม่ 1 2 3วู้ฮู้ ไปไหนวะ ได้ยินแต่เสียงครับแต่ไม่รู้มันไปไหน ไหนอะ นี่ไง ตกลงมากินได้เลยครับ แรมเลย แม่ แล้วก็มีคนบอกว่าพี่นัทอย่าลืมปอกเปลือกปูเลยนะจ๊ะ นี่ฮะปอกแล้ว ก็เฉยๆนะ กดคลิกขวาค้างไว้แล้ว โยนขึ้นไป โยนอีกทีนึง โยนขึ้นไป ไปไหนแล้ว นี่ฮะโยนข้ามหัวไปเลย เอาละครับผมจะเก็บทุกอย่างที่อยู่ในเรือลำนี้ออกมาให้หมดนะครับเพราะว่าเราจะอยู่ที่นี่แหละเอาไอ้เหี้ยกดผิด แมม กดผิดเว้ยจุดทำไมไม่ทราบเอาไว้กันฉลามนะครับ แต่ผมพลาดที่ผมไปกดโดนมันคราวนี้เราจะไปที่ทิศไหนดีครับเราตะลุยตะวันออกเฉียงเหนือจนทะลุหมดแล้วผมจะขอไปที่ทิศ ตะวัน ออกเฉียงใต้บ้างครับฟองอากาศ ก็ไม่ทราบว่าใต้ผืนน้ำจะมีอะไรไหมเดี๋ยวเราลองดำลงไปดูครับ อ๋อ มีหีบ มีเรือครับแต่เป็นเรือเล็กๆลำหนึ่ง ไม่มีอะไรมากกว่านั้น มีวิตามินไหม ผมเชื่อว่านี้จะเป็นมีดครับ ไฟแช็ก เกาะนี้ค่อนข้างห่างไกลเลยนะครับ เป็นเกาะโล่งๆผมก็เก็บมะพร้าวก่อนครับเพราะว่า เราจะต้องเติมพลังนิดนึง หลังจากที่เดินทางมาทั้งวัน ตอนนี้ก็เดินทางนะครับรอบๆเกาะเลยนะครับผมก็ตามหาอะไรไปเรื่อย เผื่อว่าจะเจอสมบัติกับเขาบ้างนะครับเราจะไปดูกันว่าที่ฟองน้ำมีอะไร นี่ฮะ มีหีบอีกใบหนึ่งอยู่ อะไรอะ ไฟฉาย ได้อุปกรณ์มาเพิ่มนะครับเป็นไฟฉายนะครับ เริ่มจะตกเย็นแล้วนะครับผมรีบหาเกาะเพื่อสิงก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะลำบากอุ้ย ทำไมอ่ะ ขับเรืออยู่ดีตกเรือใจหายเลย เนี่ยไม่เอานะอย่าเล่นอย่างนี้เป็นเกาะที่มีซากเรือจมอยู่ครับผมมาถึงแล้ว ต้องรีบลงนะครับเพราะว่า เย็นแล้ว เกาะนี้น่าจะมีเรือหลายลำอยู่ครับ ดับเครื่องลูก เรือลำนี้รูปทรงแปลกๆครับ พบกับอะไรเนี่ย มีถังน้ำอยู่ครับ ผมดูดออกซิเจนอยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าผมจะตาย ฉันตายไม่ได้ มีล็อกเกอร์อีกอันนึง มีค้อนครับ มีแต่สกอตเทปเยอะจัง เอาละขึ้นเรือ แล้วเราจะอยู่ที่เกาะนี้แหละ ไปก่อนนะครับคืนนี้ ออกซิเจนเราเหลือไม่มากนะครับ ก็ ขอสำรวจเรือลำนี้ทีแล้วกันครับ เพราะว่าลำนี้ยังไม่เคยขึ้นมานะ ข้างล่างน่าจะลงไปได้ครับคราวนี้ ลงได้แต่ขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้ โอ้มีถั่ว ขอโยนใบพัดทิ้งก่อนครับ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราจะกินถั่วเลยแล้วกันฮะ ถั่วเขียวต้มน้ำตาล แดกซะ เรือเยอะมากเลยอ่ะเพื่อนๆแถวเนี้ย นั่นก็มีเรืออีกลำหนึ่ง ถังน้ำเยอะจัง ใน hard case อันนี้ไม่มีอะไรเหรอ มีล็อกเกอร์ครับ ล็อกเกอร์มี โอ้ยเฮียขึ้นได้เว้ย เข้าฝั่งก่อนแล้วกันครับ อันตรายมาก ก็ได้เป็น กล้องส่องทางไกลมานะฮะ เอาล่ะผมจะจุดไฟนอนที่นี่แหละครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ก่อสร้างเตียงแล้วก็ กองไฟนะครับ เล็กๆ เอาไว้เพื่อพักผ่อนหย่อนกาย วันนี้ผมก็จะลงไปดำน้ำตามที่สัญญาไว้ครับ เพราะว่าแถวนี้เรือเยอะมากจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นที่ที่มี ซากเรือ เยอะที่สุดก็ว่าได้นะครับ ไปกันเลยครับดำลงไป แม่งเอ้ย มาแล้วครับ ซากเรือ อย่างรวดเร็ว อะไรอ่ะ ขวาน สูดหายใจแป๊บ แม่งไม่ยอม <laughs> กินเข้าไปเดี๋ยวก็ตายพอดีเฮีย ขึ้นมาที่ชั้น2ของเรือบ้างครับ ผมเจอที่พันแผลอันนึง มีเสียงฉลามครับ มีขวาน มีมีด คงต้องรีบกลับขึ้นฝั่งครับ เฮีย ฉลามเสืออีกแล้ว มาอีกแล้ว มาตัวเดียวหรือเปล่าหรือพาเพื่อนมาด้วย นี่แน่ ไม่ได้มาตัวเดียวนี่หว่าไอ้เหี้ย แม่งไม่ได้มาตัวเดียวครับ มันมาหลายตัวครับ อันตรายจริง นี่ถ้าไม่ใช่สายดินนะตายไปแล้ว ตบให้ดิ้นเลย นี่ไง อยากกินเนื้อฉลาม อุ้ยโดนกัด โดนกัด ขึ้นฝั่งนัดอุ้ยนี่อยู่ในสภาพปางตายครับ หัวใจเต้นตึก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  ปูสุกแล้วนัดเก็บปูก่อน กินครับขอกินปูก่อนครับ เมื่อกี้นี้เกือบตายจริงๆนะ อาหารไม่ขึ้นเลยอะแดกทีเดียว3ลูกรวด ดื่ม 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 แค่ไม่ค่อยได้กิน ทุกอย่างดีขึ้นครับเต็มหมดแล้วจะกลับถูกไหมน้อเนี่ยครับบ้านเราไปทางนู้นฮะ แต่ว่าเราจะไปอีกทางก่อนนะครับ จอดแป๊บ ต้องมีซัมติงที่นี่แน่ๆไป ตุ๋ม ได้เข็มทิศมาอีกอันนึง ได้ยินเสียงฉลามด้วย ไม่เอาฉลามได้ไหม ขึ้นแล้ว เฮียนัท เฮียนัท เฉียดฉิวมาก เริ่มหลงทิศอีกครั้งหนึ่ง ไม่หลงเนี่ยกลับบ้านดีกว่าครับไปทางนี้ดีกว่าฮะทางกลับบ้านเรา ท้องฟ้าสวยจริงๆ ทำไมพี่ให้ความรู้สึกว่าพี่จะตกเรืออีกแล้ว ทำไมฟองน้ำเยอะจังอ่ะ ดูดิ 4-5 จุดเลยครับ มีหีบ lighter คือไฟแช็ก ขึ้นไป แล้วตรงนู้นก็มีอีกครับ แถวนี้มีอะไรแปลกๆนะฮะ เพราะว่ามีฟองน้ำใต้น้ำเยอะมาก เดี๋ยวจะดำดูทั่วๆนะครับ พบเรืออีกหนึ่งลำ เราก็ไม่แคล้วที่จะเข้าไป หรือมันจะเจอวิตามินแล้ว ถังน้ำ Fuel Tank ขอขึ้นก่อน กินเข้าไปแล้วครับแผลหาย เยี่ยมเลยตุ้ย หอยเม่นใช่ไหมเนี่ย ไอตัวต้นเหตุเนี่ย อย่าไปโดนมันครับ แหม่คราวนี้เราเห็นแล้ว เราจะไม่พลาดอีก ไฟฉาย ไฟฉาย3อันเลยเหรอ หายใจก่อนนัด flashlight ออกไปจากที่นี่กัน โอ้ยกดผิดแล้ว เรือ ขึ้นเรือก่อน โอ้ ได้วิตามินมาแล้วครับ รักษาแผล save ก่อน อย่างน้อยเราก็รอดจากพิษหอยเม่น ตรงนั้นมีเรือ ข้างหลังอีก2จุดเนี่ยก็น่าจะมีเรือด้วยนะครับ มีไฟฉายว่ะ แต่เราไม่มีที่เก็บของอะสิ งั้นโยนไฟแช็กทิ้งก่อน โหดสัตว์ อันนี้ก็มี2กระบอกแล้ว โยนแม่งทิ้งเข้าไป ดำลงไปครับ ต้องดูดีๆนะ เดี๋ยวโดนหอยเม่นตำหำอีก แม่งเข้าทางไหนวะ ลึกชิบหาย โอ้ย กูก็กดผิดจังเลยเนี่ย flare gun Machete Engine ถังน้ำ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับ แถวนี้เป็นจุดที่เรือล่มเยอะมากครับ ขึ้นฝั่งก่อน โอเค ครบไหมวะเนี่ย มีตรงนู้นอีกจุดหนึ่งอ่ะ นี่เราเป็นแบบ นักประดาน้ำเหรอเนี่ย หอยเม่นเยอะจังระวังนะเด็กๆ เป็นเรือที่มีหอยเม่นเยอะมาก ฮ่าได้ยาวิตามินอีกแล้ว เข็มทิศ ไม่มีอะไรเลยนอกจากนี้ หายใจ1 2 3ลงไปอีกรอบนึงครับที่ดาดฟ้าของเรือมีอะไรไหม เรือแม่งทับกันอยู่2อัน มีชั้นล่างอีกชั้นหนึ่ง ด้วยความพยายามของเราก็ ทุลักทุเลเข้ามาครับ มาเชเต้ flashlight flare gun 2กระบอกแล้ว ออกซิเจนกูหมดแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับผมคิดว่าผมเก็บเรือทุกลำที่นี่หมดแล้วนะครับ อากาศหมดแล้วด้วย หมดจอดจริงๆ ไหนๆก็ได้วิตามินนะครับเรากลับบ้านกันดีกว่า ทำไมทุกอย่างถึงขาวโพลนอย่างนี้ อยู่ดีๆก็หมอกลงครับ มาลงอะไรตอนนี้วะ เชี่ยเอ้ย ตามเข็มทิศไปเราต้องรอด ผมก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอยู่ดีๆก็ กลายเป็นทะเลหมอกซะอย่างนั้น น่าจะใช่ครับ ถ้ามาถูกทางอีกไม่นานเราต้องเจอเกาะฝาแฝดแน่นะ ก็ตามหาไอเทมครับอย่างเดียวเลยคลิปนี้เฮ้ย เอ๊ะโอ้โอ้ อะไรอ่ะ อะไรวะ ขอลงไปดูหน่อยแล้วกันนะครับ มันแดงๆแปลกๆ โอ้โห มืดสัตว์ ลงไปใหม่ เปิดไฟลงมา โอ้ยเพื่อนๆโคตรมืดเลยครับ โอ้โห เชียนัดขึ้น โอ้ย นัดติดเครื่อง อาจารย์ ขึ้นเกาะกันไหม ขึ้นเกาะกันเถอะ โอ้ย นี่หมอกลงหนามากครับ อีโรติกสัตว์อะ นี่ก็คือพยายามจะเปิดไฟนะครับเพื่อ ต้องไปให้ถึงเกาะ เอ้ย เห็นหาดเรืองๆอยู่ด้านหน้าครับ อะไรวะ มีเรือจมอยู่ ช่างแม่งก่อน ถึงแล้ว ถึงจะไม่รู้ว่าเกาะอะไรก็ตามครับแต่ว่าเรามาถึงแล้วครับ คืนนี้ขออยู่ที่นี่ก่อนแล้วกันขึ้นมาบนเกาะแล้วครับไม่รู้ว่าใช่เกาะที่เราเคยอยู่หรือเปล่านะ ไม่มีซากของสิ่งมีชีวิตเลยครับที่นี่ ชีพจรโอเคอยู่นะครับผมก็ไม่รู้ผมอยู่ที่ไหนอะตอนนี้ เกือบไม่รอดจากทะเลอันโหดร้ายมันมืดมากทุกคนมันน่ากลัวมากครับวิตามินรักษาแผลมาแล้วนะฮะทำให้แผลเราหายไปเรียบร้อยแล้ว ลองยิงปืนดูสักนัดหนึ่ง หากมีใครเห็นฉันช่วยฉันด้วย ผมจุดพลุเรียกเพื่อนแล้วครับ แต่ไม่มีใครเห็นเราเลย นี่เป็น flare นะครับก็ อันเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับการผจญภัยมันยังไม่จบนะฮะผมดำน้ำมาเป็น10ลำแล้วยังไม่เจอ item ที่จะทำให้เราผ่านเกมนี้ได้นะฮะ ก็คงต้องรอต่อไปว่าทำยังไงถึงจะผ่านเกมนี้ วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนลาไปก่อนสวัสดีครับแหมหายไป1วันนะครับรู้สึกน้องๆจะกระเฮี้ยนกระหือรือกันมากลงแดงแล้วใช่ไหม บางคนก็บอกพี่นัท กลับมา cast ผมไม่ไหวแล้วครับพี่บางคนถึงขั้นกับว่าแล้วผมจะทำอะไรล่ะครับไม่ดูคลิปพี่แล้วผมจะทำอะไร น้องใช้ชีวิตบ้างนะครับน้องทำอย่างอื่นบ้างนะครับบ้างนะครับ